สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแปลสัมภาษณ์ของผู้เล่นทีมเซอร์เบีย Ana Bjelica หลังพาทีมเอาชนะเบลเยียมไปได้ 3-1 เซต โดยเบลิกาได้พูดถึงทีมไทยด้วยค่ะ ผู้ดำเนินรายการกล่าวว่า เป็นการแข่งขันที่เหลือเชื่อมาก แต่ช่วงต้นเกมน่าจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวัง เบลิกาตอบว่าถูกต้องค่ะ แต่ก็เพราะเรามีโค้ชคนใหม่ ผู้เล่นหน้าใหม่ ตอนต้นเกมเลยอาจยังเล่นไม่ดีเท่าไหร่ แต่หลังจากนั้นคุณก็คงได้เห็นถึงคุณภาพการเล่นของเรา การต่อสู้ พวกเราได้แสดงให้เห็นถึงการเล่นวอลเลย์บอลที่ดี ผู้ดำเนินรายการกล่าวเสริมว่า ในตอนท้ายเกม การบล็อกกับเกมรับก็เป็นไปด้วยดีใช่ไหม เบลิกาตอบว่า ใช่ค่ะ เป็นสไตล์การเล่นของอิตาลี พวกเราเริ่มเล่นสไตล์แบบอิตาลี และฉันหวังว่าพวกเราจะเล่นได้แบบนี้ต่อไป เพราะพรุ่งนี้พวกเราจะต้องแข่งกับทีมไทย ผู้ดำเนินรายการเลยบอกว่า ใช่แล้ว พรุ่งนี้มีบิ๊กเกม และแสดงความยินดีกับเบลิกาสำหรับชัยชนะในนัดนี้เป็นการส่งท้าย
I hope that we will continue like this because tomorrow is Thailand.
สาวไทยก็ถือว่ามาแรงมากๆเลยนะคะ ขนาดทีมเซอร์เบียยังไม่ประมาทเลย